สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าหลังจากที่ห่างหายจากการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเกือบเป็นอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะมาแล้วจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เมนูสิเฮ็ดผัดกะเพรากบค่ะพี่น้องจ้าวัตถุดิบก็สิมีกบสับใบกะเพราแล้วก็พริกกระเทียมตำหยาบไว้ค่ะเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำปลาซอสหอยซอสฝาเขียวน้ำตาลค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้พี่น้องจ้าผัดกะเพรากบนาค่ะไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า ไปค่ะอันดับแรกแม่น้องวุ้นตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะน้ำมันร้อนเราก็ใส่พริกกระเทียมที่เราตำหยาบไว้เด้อค่ะเด้อแม่น้องวุ้นใส่พริกกระเทียมหลายจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิให้มันไปดับกลิ่นคาวของกบค่ะพี่น้องจ้าผัดพริกกระเทียมให้หอมค่ะพอพริกกระเทียมของเฮาเริ่มหอมแม่น้องวุ้นก็สิใส่กบที่เฮาล้างสับทำความสะอาดไว้เนาะค่ะเนาะใส่กบของเฮาลงไปเลยจ้านี่ค่ะ ใส่กบลงไปแบบนี้เราก็จะผัดให้กบสุกนะคะย้ำว่าให้สุกเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋าให้มันสุกดีเลยค่ะพี่น้องจ๋า มันจังสิบ่คาวเนาะค่ะเนาะ ผัดไปเรื่อยๆจนกบของเฮาสุกเฮาจังสิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อ บางบางบ้านอาจสิสับแล้วก็เอากบของเฮาไปทอดก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋าทอดให้กรอบแล้วค่อยเอามาผัดก็อร่อยนะคะแต่วันนี้แม่น้องวุ้นบ่ได้ทอดค่ะพี่น้องจ๋าเอาไว้โอกาสหน้าสิทอดเนาะ จ้ะพอเฮาผัดกบจนสุกแบบนี้แห้งดีแบบนี้แล้วเราจะทำการปรุงเลยนะคะผัดจนสุกแบบนี้เลยล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องหยอดน้ำนะคะเริ่มปรุงกันเลยค่ะอันดับแรกแม่น้องวุ้นก็สิใส่รสดีนะคะใส่รสดีลงไปเลยจ้า ตามด้วยผงชูรสค่ะพี่น้องจ๋า ผงชูรสหนึ่งช้อนค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะพี่น้อง ปรุงคือจั่งเฮาผัดกะเพราทุกอย่างผัดกะเพราทั่วไปแหละค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอยค่ะพี่น้องจ๋าแค่นี้ค่ะพี่น้องจ๋าพอปรุงทุกอย่างแล้วเราก็ปัดให้เครื่องปรุงเข้ากันค่ะพี่น้องจ๋าบ่ได้เติมน้ำเติมหยังเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวน้ำกบน้ำของเครื่องปรุงก็สิออกมาค่ะ นี่ค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันชิมดูรสชาติอร่อยเราถึงจะทำขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนเข้ากันดีแล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บอร่อยขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็สิใส่ใบกะเพราที่เฮาเด็ดล้างทำความสะอาดไว้ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะโอเคค่ะพี่น้องจ๋าชิมดูรสชาติแซ่บแล้วพี่น้องจ๋าขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็สิใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะนี่ค่ะบ่ได้เติมน้ำเด้อค่ะน้ำของเครื่องปรุงน้ำของกบมันออกมาเองเลยเด้อค่ะเฮาก็สิผัดไปเรื่อยๆจนใบกะเพราของเฮายุบก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะถ้าผู้ใดมักแห้งก็ผัดจนมันแห้งเด้อค่ะเด้อแต่ว่าของแม่น้องวุ้นนี่แม่น้องวุ้นอยากให้มันมีน้ำคลุกคลิกแบบนี้ค่ะเพราะว่ากินกับข้าวสวยมันจั่งสิบ่แห้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะผัดใบกะเพรายุบก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับผัดกะเพรากบนาของแม่น้องวุ้นค่ะไปค่ะบัดนี้เฮาเตรียมถาดของเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผัดกะเพรากบนาค่ะเตรียมถาดของเฮามาเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะและแม่น้องวุ้นก็จะเทผัดกะเพรากบนาของเฮาขึ้นเสิร์ฟกันเลยเด้อจ้านี่ค่ะหอมๆใบกะเพราค่ะพี่น้องจ๋ากินกับข้าวสวยราดข้าวสวยร้อนๆค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วจ้าผัดกะเพรากบนาของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เสร็จเรียบ